สวัสดีครับ กระผม adisorn piengkes วันนี้วันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานการณ์ทางการบ้านการเมืองในปัจจุบันมันงวดเข้ามานะครับ ประการแรกเรื่องการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญตัดอำนาจวาสนาของสมาชิกวุฒิสภาออกไป ตัดบทเฉพาะกาลออกไปครับ เพราะวุฒิสมาชิก สองร้อยห้าสิบ คนตามบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน มีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีได้ หากมีอุบัติเหตุทางการบ้านการเมืองเกิดขึ้นในทันทีทันใดในอนาคตซึ่งคาดการไม่ได้ หากมีการเลือกตั้งใหม่สวชุดนี้ก็สามารถมาเลือกนายกรัฐมนตรีได้ ผมจึงเห็นว่าพรรคเพื่อไทยควรควรจะกลับลำได้แล้วครับ กลับลำมาสนับสนุนทุกพรรคการเมือง ที่เสนอให้ตัดอำนาจมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของสมาชิกวุฒิสภาออกไป อย่าลังเลนะครับ พรรคเพื่อไทยต้องตามสถานการณ์การเมืองตามความรู้สึกของพี่น้องประชาชนให้ทันนะครับ เพราะเราเป็นพรรคประชาธิปไตย พรรคเพื่อไทย พรรคพลังประชาชน และพรรคไทยรักไทยเกิดขึ้นด้วยความศรัทธาในระบอบประชาธิปไตย มีสวไม่มีประโยชน์ครับ เป็นไส้ติ่ง ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้น เอาคนที่ไม่ได้เลือกตั้งมายกมือสนับสนุนให้เป็นให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่ชอบด้วยหลักการอำนาจมาจากของประชาชน กลับตัวนะครับ กลับตัวทันอยู่ครับ พรรคเพื่อไทยครับ ถ้าอย่างนั้นจะท่านจะล้าหลังนะครับ ในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ก็ขออนุญาตที่จะกล่าวตรงไปตรงมาครับ มาร่วมไม้ร่วมมือกันที่สภา ประชาชนนักศึกษาเขาส่งไม้ให้แก่ท่าน ท่านต้องรับลูกต่อไปนะครับ สถานการณ์การบ้านการเมืองอย่าไปคิดอะไรมากต้องรวมพลังสามัคคีของฝ่ายประชาธิปไตยให้มากที่สุด ตัดอำนาจสวมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ออกทันควันครับ อีกประเด็นหนึ่งท่านผู้ชมครับ กรณีจับนายอานนท์และนายไม้นะครับศาลถอนประกันที่ศาลอาญา ผมคิดว่าว่าจะไม่พูดเรื่องนี้แหละครับ แต่ว่าต้องต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพราะรัฐธรรมนูญมาตราร้อยมาตรา ยี่สิบเก้า เขาสันนิษฐานว่าผู้ต้องหาและจำเลยเป็นบุคคลที่บริสุทธิ์นะครับ ยังไม่มีความผิด การควบคุมตัวเนี่ยเอาเฉพาะเพื่อป้องกันว่าจำเลยหรือผู้ต้องหาจะหลบหนีหรือเปล่าเท่านั้นเอง การที่เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วมาสั่งถอนประกันหรือเชื่อว่าตามพนักงานสอบสวนว่ามีการกระทำผิดซ้ำอะไรต่างๆนั้น ผมคิดว่ามันยังอยู่ในขั้นฝากขังสอบสวน ยังไม่ถึงขั้นพิจารณาว่านายอานนท์หรือนายไม้ได้กระทำความผิดตามที่ พนักงานสอบสวนหรือโจทก์ในอนาคตอัยการจะฟ้องหรือเปล่าผมคิดว่าสิทธิเสรีภาพในการประกันตัวเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์นะครับเสรีภาพเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่จึงอยากจะแสดงความคิดเห็นครับเราไม่มีอำนาจตรวจสอบการใช้ดุลพินิจของฝ่าย กระบวนการยุติธรรมที่มีอำนาจในการปล่อยหรือสั่งขังถ้ามีอำนาจตรวจสอบพิจารณาความเป็นจริงอย่างจริงจังๆแล้วก็จะได้กระบวนการยุติธรรมที่มีความยุติธรรมมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวนี้ดูประหนึ่งว่าจะจับกุมคุมขังเด็ดหัว แกนนำซึ่งจะมีการชุมนุมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันที่สิบเก้าที่จะถึงนี้จับคนนี้ไม่ให้ประกันจับคนนี้ถอนประกันอะไรทำนองนี้ครับ ขังได้ขังถ้าขังไปมันคนข้างนอกมันเยอะครับขังหนึ่งตาขังหนึ่งเกิดเป็นแสนขังแสนเกิดเป็นล้านอยู่ดีครับเพราะสถานการณ์การเมืองเขาไม่เหมาะให้ประเทศนี้ปกครองโดยระบอบซึ่งเป็นอยู่ในปัจจุบันซึ่งไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยผมจึงขอแสดงความไม่เห็นด้วยในการที่ไปถอนประกัน การประกันตัวของคุณอานนท์และคุณไม้นะครับพูดกันตรงไปตรงมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ